เคต่อไป
สวด
มันจะโดนมันจะแรงสวด
อันไหนเป็นตาแซ่บใช่ป่ะคือเอา ฟ้าคือนักกรรมการคณะกรรมการคือนักว่ะ5 4 3 2
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะวันนี้จะมีปลาแซลมอนแล้วก็มีตำส้มตำมะละกออันดับแรกที่เราจะใส่นั่นก็คือนะคะพริก3 เม็ดพอเธอกินไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ
สด3แห้ง4
เยอะไปพี่หญิงกินไม่เผ็ดเอาแห้ง3 เม็ด3 เม็ด
3 เมตรทราย
โอเค ตำ แล้วก็ต่อไปใส่อะไร
เอามะเขือเทศไงทำไมต้องถามด้วยเนี่ย
โอ้ยเขาลืมมะเขือเทศ2 ลูกกำลังดี
ใครบอก2 ลูกกำลังดี
เขาเนี่ยจะบอกเองต่อไปใส่น้ำตาล1 2โอเคต่อไปน้ำปลา
พอ
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนที่ไหนอะนั่นทัพพี
น้ำปลาร้าหนุ่มหล่อแซ่บเวอร์1 ทัพพี
ฮะ
อันนี้อีกครึ่ง
เอา
โอเคต่อไป
สวด
มันจะโดนมันจะแรงสวด
โหน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ยบอกไม่ต้องยุ่งอ่ะ สวด
สวดแล้ว
ซิม เลียทัพพีอ่ะคุณน่ะ
พอดีแซบแล้วใส่เส้นมะละกอ ฟังเสียงโคกก็อร่อยแล้วเนี่ย จาน
โอ้โถมันเป็นตาแซ่บอยู่ด้วยเนี่ย
เสร็จแล้วส้มตำปลาร้า อ้าวเธอมากินสิ
ยัง
มาชิมไง
ไม่ซิมอันนี้ออกรู้ตากล้อง
<laughs> นี่เป็นแมลงวัน
อันนี้มันติดมาแล้วไว้คือมันติดเขียนเนี่ยเวลาเนี่ย โอ้ยอย่าเฝ้าซิมจะให้คะแนนโอ้ยเฝ้าไปใส่ตำลงสองโคก
กลัวไม่ได้คะแนน
อันนี้เป็นตำแซลมอนด้วยตอนนี้บอกเพชรไปใส่ปะ
ไม่ใส่เยอะ
ก็เจ็ดตัวไม่ เล่น น้ำตาล จักบวงครึ่งน้ำปลาจักหน่อย
อุ๊ยปิดทำไมอุตส่าห์ไม่ปิด
จักสิจมเป็นอย่างดอกน้ำปลาแดก พวด แล้วก็บักนาวแต่นี้มีกระคมคมเนาะกูนึงเงินไหลดวงคมคมบ่มีหว่ามีแต่ก็ได้
ใหญ่ๆนี่คือบ่ไม่น้อง
ได้ยินบอยน้องมาบักฮุงครับหน่อยนึงใส่พอมันคือ บักฮุง โอเค โอ้ยได้แล้ว นี่มานี่ปรับแต่งก่อน ใส่เบิร์ดนี่เด้อครับแซลมอนนี่ ยังไม่เสร็จดิ
อืม
นี่ มา ตำแซลมอนปลาแดกบ่อะ แล้ว เริ่ม อันไหนเป็นตาแซ่บกว่ากันคือเอา นับเวลาต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกิบ
เกลียด เกลียดไหม
เริ่มจาก
หุย
ตำ ปลาแหลก เอา
อันนี้ใครตำอ่ะ
อันนี้น้อง
หวาน
ให้เท่าไหร่อันเนี้ย
อย่าพึ่งดิต้องชิมอีกอันก่อน มันหวานมะละกอหรือหวานอะไรวะ
เอา ให้คะแนนก่อนจะเป้าล้านไปอันนึง ฟ้าขึ้นหนักกรรมการคณะกรรมการขึ้นหนักว่ะ
เอาไป8ก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาไป8ได้บ่
ได้
เหมือนมันไม่ทั่วบางคำหวานบางคำเปรี้ยวบางคำเค็ม มา
มานี้ ตำปลาแซลมอนติดลบ นั่นปีนทางเอา
ได้ว่ะ
ได้ยัง
9
เอาไป9เดี๋ยวพี่นายเพิ่งแขกผู้มีเกือบท่านที่2
ไอ้ก้อน
เอาซีให้คะแนนเนี่ยเร็วๆ
เอาให้คะแนน
อันนี้เริ่มจากตำปลาแดกก่อนอันนี้เป็นฝีมือของนี่ของน้อง คะแนนเต็ม10เด้ออย่าให้11เด้อ
เหมือนตำมะม่วงอ่ะมันเปรี้ยวๆหวานๆมัน
มันเค็ม มันสามรส
อ่ะ8แล้วกัน
โอ้ลอกกันมาว่ะ <laughs> ตำปลาแซลมอนของผมมั่ง
กินปลาเลยเหรอ
ชิมน้ำ ฮึบ
อันนี้ให้10
ปลา ได้10ได้10จ้าเริ่มจากน้อง ฮึบ
เค็มให้5คะแนน
ปลาไทยหาเอาตามแซลมอนดูตามแซลมอนดู
รสชาติ
อันนี้ให้9คะแนน
เริ่มจากตำน่องก่อนเอานี่เด้อ อันนี้ครบเครื่องให้ 8.5 อย่างที่2ตำแซลมอน อันนี้ขอให้10ได้ป่ะ อันนี้มันแซ่บอีหลีพี่นายเห็นด้วย อันนี้ผมให้10ผู้ใดมากคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ฉายเดี่ยวลำเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าเฮาสิตามอีหยังจังว่ากันอีกเนาะ
ของไอ้น้องก็แซ่บ
น้องก็แซ่บปลอบใจปลอบใจ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย